สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับเดี๋ยวเกิดจะมีชื่อว่า World War Hero กันอีกแล้วนะครับ Yes แต่ผมเล่นเกมนี้ผมไม่มีอะไรเล่น แค่นั้น ผมขอบอกก่อนเลยนะครับว่าเกมนี้จะเป็นเกมที่หลักในช่อง เรา เราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับทีม Deathmatch มาแล้วเราได้อยู่เป็นเยอรมัน jetpack เยอรมันนาซี โคตรกันแล้วโคตรมัน เอ้ยยิง โอ้โห เยี่ยม เราซ่อมเกาะก่อนซ่อมเกาะก่อนอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็น อะไรวะ มันมาจากทางไหนวะ Yes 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 ปุ๊บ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  เดี๋ยวเกียร์เด็ดไปแล้วเนี่ยไม่มีเอฟเฟกต์ปืนเลย ว้า ดูดิ ปุ๊บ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 เรียบร้อยตายซะ อุ้ยฝั่งนั้นมีฝั่งนั้นมี ออกมาทีแล้ววะ มันไงมันออกมาเร็ว ใช่ทำไม sniper รุ่นนี้มันไม่แรงเลยวะ นี่เนี่ย มาดิมาดิ มาดิ ไปแล้วโอ้ย อะไร เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ความเฉลี่ย ก็ว่าอยู่ว่าไม่มีเอฟเฟกต์ปืนนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรวะ ปุ๊บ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 เอา ก็ว่าอยู่มันไม่มีเอฟเฟกต์ปืนแบบปั๊มนี่เอง เคลียร์ ออกไป ไม่มีอะไรเลยอ่ะ ไม่เห็นมีตัวหาเลยครับ อุ้ยเกือบแตก เดี๋ยวหลบทัน ฮะ อุ้ยมากเลยพวก อะไรวะ อยู่ไหนเนี่ย ปัง น่าจะ sniper อันเก่าเดียวเนี่ย อันนี้ไม่ค่อยแรงเลย อู้ ตายยากตายเย็นอะไรแบบนี้เนี่ย เฮ้ยนั่น ส่วนของฉันน่ะจะฆ่าแก โยโยโย โอเคปลอดภัยเย้ มาแพ้ว่ะ ไม่หรอก มานี่ โอ้ยเปลี่ยน sniper เล่นดีกว่า เฮ้ยปืนนี้ดีเนี่ยเออปืนนี้เท่ๆเนี่ย โอ้โหเท่ๆเลยเนี่ยปืนอะไรไม่รู้เนี่ย ปืน FJ42 สภาพไม่น่าจะ sniper ปืนกลมากกว่า อ๋ออันนี้มันบอกว่าปืนไรเฟิล มันไม่ได้ถึงปืนไรเฟิลมันยิงแบบ เล็ง ดูซิว่ามีปืนไหนว่าสนใจบ้าง อุ้ยน่าสนใจดีนะเนี่ยเท่ๆเลย นี่จะเป็น วิสเตอร์ M55 M54 ดี อันนี้คือ G43 อันนี้ดีกว่า โอ้ อันนี้เป็นตาใจเหมือนจะเล่นเลยนะครับผมไปกันเลยแล้วกันนะครับอันนี้จะเป็นด่านมีรถถังด้วย ด่านรถไฟของเยอรมัน ตุ้ม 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 เป็นไง ฮะ คนมันเจ๋งอะครับคนมันโหโห คิดว่าจะ ทนไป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  บนหอคอยนั่นไหนไหม ศัตรู ว้า เราจะขึ้นไปบนหอคอยเพื่อจะสังเกตการ เทคมาโฮโอ้ยหัวแตกโอ้ อยู่ไหนวะ เฮ้ย ไกลเกินไปมั้ง นั่นไงนั่น เจอ sniper จากระยะไกลสอย ทำไมมันหูกระจังเลยวะฮะ ระวังแต่มีรถถัง นั่งเล่นแล้วกูเว้ย ฮึบ เรียบร้อยโดนหนึ่งตุ๊ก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  ไป รถถังยิง เฮ้ย ที่38ขอขึ้นหน่อย มันเสร็จได้ไทเกอร์วัน ตุ้ม เอ้าไม่แตกไม่แตกว่ะ ตุ้ม ไทเกอร์วันเก่งกว่า อะไรวะตัวเชี่ย เชี่ย อุ้ย วะ มันอยู่ในโกดังเก็บรถไฟ เข้าไปอุ้ย นี่ตายซะ เอ๊ะ มันจะมีสักพักไปไหนที่ผมเล่นชนะเนี่ยฮะ เพิ่มเลยก่อน นั่นไงวะต้องบินเข้ามานั่นไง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 เฮ้ยตายสิ เฮ้ยวางกระดาษระเบิดไว้ ผมว่าจะมีคนมาเหยียบนะ ต้องเอาเป็นไรเฟิลแล้ว ตุ้ม ตุ้มเรียบร้อย เฮ้ย ตัวอะไรมันยิงมาวะ คน เกาะแตกแล้วไม่มีเกาะไปดีกว่า อู้ อู้ มันขนาดบ้องเลยนะเนี่ย ก็มันเจ๋งขนาดนั้นเลย คนที่มันยืนอยู่ตรงนั้นอะ เออ ตายทันทีเลย ยังไม่ทันได้ยิง ยังไม่ทันได้เล็ง แต่จะตายแล้ว ช่วยหน่อย อุ้ย บังตา เออ อย่ามันเจ็ตแพ็กนะเนี่ย 99 ต่อ 54 ใครมันจะไปชนะวะ ตอนนี้แค่ภาวนาขอให้ทีมเราเล่นดีๆ ก็พอแล้ว เฮ้ย ถ้าหนึ่งคนมันจะชนะเลย ไม่นะ อย่าเอาชีวิตไปเสียเปล่าๆ สิ ไหนวะ เอ้ย อุ้ย เกือบแล้ว เกือบโดนยิง แต่ก็แพ้อยู่ดี เฮ้ย เล่นกี่ตาก็แพ้ กี่ตาก็แพ้ โอวันทูก็แพ้ โอวันฮีโร่ก็แพ้ ฮะ จะแพ้ครั้งเดียวเอง เอ้ย โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบรายการไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ เจอกันคลิปหน้าครับผม เจอกัน